ค่ะก็มาถึงว่าเหตุผลนะคะว่าทำไมการที่เราอายุเยอะขึ้น ห้าสิบถึงหกสิบ เนี่ยไม่ควรที่จะซื้อคอนโดปล่อยเช่านะคะ เพราะว่าจริงๆด้วยหลายสาเหตุนะคะ มันไม่ใช่ Passive Income ที่แท้จริง ข้อหนึ่งก็คือผลตอบแทนเนี่ยต่ำกว่าที่คิดหลังจากหักค่าส่วนกลาง ค่าภาษี ค่าซ่อมแซม ก็อาจจะเหลือแค่ประมาณ สองจุดห้าถึงสามเปอร์เซ็นต์ต่อปี ถ้าเทียบกับ REIT หรือว่ากองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ค่ะก็ให้ผลตอบแทนประมาณ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปี แบบที่ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องปวดหัว ข้อสองก็คือค่าเสื่อมราคาหนักมาก ความเสี่ยงมูลค่า จากการลงทุนเนี่ยลดลงเรื่อยๆ โดยเฉพาะหลัง ยี่สิบ ปีขึ้นไป คอนโดไทยอะค่ะ มูลค่าลดลงตามอายุตกประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในช่วงประมาณ ห้าถึงเจ็ด ปีแรก เพราะว่าอุปทานล้น ข้อมูลจาก ดี ดี Property นะคะ พบว่าคอนโด resale ในหลายโซนของกรุงเทพ ราคาตกลงเฉลี่ย สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี คอนโดที่อายุมากกว่า สิบ ปี ราคาตกลงเฉลี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ผลงานวิจัยจากศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์พบว่าหลังอาคารนะคะที่อายุเกิน ยี่สิบ ปี ก็อาจจะขายไม่ได้ราคานะคะ ค่าเสื่อมรุนแรงมาก ราคาขายต่ออาจจะตกลง ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าผุพังยิ่งตึกเก่าก็ราคาก็จะยิ่งลง ค่าส่วนกลางเพิ่ม ทำเลก็ไม่เหมือนเดิม รวมทั้งความต้องการคอนโดเก่าก็ลดลง กระแสเงินสดหรือว่า cash flow ก็ไม่ได้ดีจริงๆ คนส่วนใหญ่อะค่ะคิดว่าปล่อยเช่าเนี่ยจะได้รายได้คืนกลับมาทุกเดือน แต่ความจริงก็คือค่าเสื่อม ค่าส่วนกลาง ภาษีที่ดิน ค่าซ่อมแซม ก็กินกำไรไปเยอะเลยค่ะ อาจจะทำให้กำไรเหลือต่อห้องต่อเดือนแค่ประมาณ หนึ่งถึงสองพัน หรือบางทีอาจจะติดลบเลยด้วยซ้ำ โดยเฉพาะผลตอบแทนหลังๆในช่วง สิบ ปีหลังของคอนโดอะค่ะ จะอยู่ในช่วงประมาณ สองจุดห้าถึงสามเปอร์เซ็นต์ต่อปีเท่านั้น ถ้าเทียบกับ REITs ให้ผลตอบแทนประมาณ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์เทียบแล้วก็คือไม่ต้องเหนื่อยแล้วก็ไม่ต้องปวดหัวด้วย ข้อ สาม การมีคอนโดเนี่ยติดภาระติดภาระมากกว่าเป็น Passive หลายคนอาจจะไม่ได้พูดถึงว่าค่าซ่อม ค่าส่วนกลาง ค่าเสียหายจากผู้เช่า อาจจะทำให้ผลตอบแทนจริงเหลือแค่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ต่อปี แล้วก็มันจะมีว่างจากการเช่า บางทีอาจจะประมาณ สองถึงหก เดือน ก็เป็นเรื่องปกติ แล้วก็ต้องใช้แรงบริหารด้วย ซึ่งอาจจะไม่เหมาะกับคนในวัยอายุ ห้าสิบ ขึ้นไป ข้อ สี่ สภาพคล่องต่ำมาก ไม่เหมาะกับคนที่ในอายุ ห้าสิบ ที่เราต้องการสภาพคล่องสูง จำเป็นจะต้องใช้เงินก็คือเวลาที่จะขายคอนโดเนี่ยขายยากมาก บางทีอยากจะขายอะค่ะอาจจะใช้เวลาประมาณ สามถึงสิบสอง เดือน หรืออาจจะกินเวลามากกว่าปี มีความเสี่ยงจากการกระจุกตัว คอนโดหนึ่งห้องเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ก้อนใหญ่ก็ถ้าไม่มีผู้เช่าเนี่ยรายได้ก็คือเท่ากับศูนย์ ไม่เหมาะกับคนที่ต้องใช้เงินที่มีความยืดหยุ่น ถ้าเป็นกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์หรือว่า REITs เนี่ยถ้าเราอยากจะขายเราก็สามารถขายได้ ในเวลาแค่หนึ่งนาที ก็คือเหมือนขายในตลาดหุ้นปกติ ในวัยที่อายุประมาณ ห้าสิบหกสิบอะค่ะ เราจะต้องการเงินสดที่มันมีสภาพคล่องสูง เพราะว่าค่าแพทย์ก็สูง เราอาจจะต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินที่จะต้องใช้เงินทันที เพราะว่าหลังเกษียณนะคะ เราไม่มีความมั่นคงของรายได้ที่แน่นอนหลังเกษียณ ข้อ ห้า ต้องบริหารผู้เช่า การว่างหรือว่าความเสี่ยงจากการว่างเช่า สูงขึ้นมาก หลายคนอาจจะไม่รู้นะคะว่า ในปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า เนี่ย supply ของคอนโดในกทม มากกว่า หนึ่งแสน ห้อง ผู้เช่าต่างชาติหาย เศรษฐกิจแล้วก็เพราะว่าเศรษฐกิจที่มันแย่ลงหรือว่าการที่โยกไปหัวเมืองอื่นๆ คอนโดสร้างใหม่ก็จะทำโปรหนักมาก แข่งราคากับคอนโดเก่าโดยตรง ความเสี่ยงจากการว่างเช่าเป็นปีสูงขึ้น การเก็บค่าเช่า การซ่อมแซม การเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ หรือว่าการมีห้องว่างทำให้เกิดมันมันไม่ใช่ Passive Income ที่แท้จริง จะต้องมีความเสี่ยงจากกฎหมายไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงจากผู้เช่า ความเสี่ยงจากภาษี คนอายุเยอะอะค่ะ ไม่ควรที่จะมีความเครียดโดยที่ไม่จำเป็น ก็คือการมีบ้านปล่อยเช่า การมีที่ดินปล่อยเช่าเนี่ยเท่ากับงานที่แท้จริง ข้อ หก ถ้าเกิดว่าเกิดป่วยหรือว่าเดินทางไม่สะดวก เป็นภาระทางกายภาพอย่างแท้จริง ถึงเราจะมีเอเจนต์หรือว่ามีตัวแทนช่วยอะค่ะ ก็เราอาจจะต้องบริหารด้วยตัวเองในบางจุด ทำให้ไม่เหมาะกับคนที่อายุเยอะ ห้าสิบ ปีขึ้นไป เพราะว่าเราต้องการรายได้ที่เราไม่ต้องลงแรง การที่มีคอนโดปล่อยเช่ามันเท่ากับงานเต็มๆ การบริหารคนเช่า ค่าเสียหาย การเก็บค่าเช่า ซ่อมแอร์ ปั๊มน้ำ ปัญหาน้ำรั่ว หรือว่าเจอผู้เช่าที่จ่ายช้า ต้องเปลี่ยนชุดเฟอร์นิเจอร์ มันไม่ใช่ Passive Income ที่แท้จริงเลย มันเป็น Active Income แบบแฝงในวัยที่อายุที่มีความเสี่ยงด้านสุขภาพ ก็จะมาถึงข้อสรุปนะคะว่าทำไม REITs ถึงดีกว่า
ก็คือ
เราสามารถมีเงินเริ่มต้นที่ต่ำมากแค่
ก็คือ
หนึ่งพัน บาทแค่นั้นเอง แล้วก็ช่วยในการกระจายความเสี่ยง ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเจ้าของตัวอาคารนั้น มีสภาพคล่อง ซื้อง่ายขายคล่อง เราแค่อยู่เฉยๆ แล้วก็รับเงินปันผลอย่างเดียว REIT เป็นทางเลือกที่ดีกว่า เป็นกองทุนอสังหาริมทรัพย์ที่สามารถกระจายไปในหลายอุตสาหกรรม โกดัง โรงพยาบาล ห้าง โรงแรม Data Center ซึ่งให้ผลตอบแทนประมาณ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ช่วยในการกระจายความเสี่ยงเราซื้อขายที่ง่ายคล่อง ก็จะเห็นว่า REITs นะคะ เป็นการมีรายได้ทางเดียวนะคะ ก็คือมีรายได้แบบรอเงินโอนเข้าอย่างเดียวไม่ต้องปวดหัว แต่ทีนี้เราจะมาเลือกกองทุน REITs แบบไหนดี เพื่อที่จะให้มีรายได้สม่ำเสมอโดยที่เราไม่ต้องปวดหัวกับการบริหารเอง ต้องบอกว่า REIT เราไม่ได้ดูแค่ปันผลนะคะ เพราะว่าเราต้องดูความยั่งยืนของการสร้างรายได้ของ REITs นั้นด้วย ประกอบด้วย สี่ อย่างนะคะ อย่างแรกก็คือคุณภาพของสินทรัพย์แล้วก็ทำเล Data Center หรือว่า Logistics อยู่ในทำเลที่เอื้อต่อการขนส่ง แล้วก็มีความปลอดภัยสูง มีโครงสร้างทางด้าน ไอ ที ที่ทันสมัย อัตราการเช่าหรือว่า occupancy rate ควรจะสูงสม่ำเสมอมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป บ่งบอกได้ถึงความต้องการของตลาด แล้วก็ความสามารถในการแข่งขันของสินทรัพย์นั้นๆ ข้อ สอง คุณภาพของผู้เช่า ผู้เช่าควรจะที่จะเป็นบริษัทขนาดใหญ่ มีความน่าเชื่อถือ มีสัญญาเช่าที่ยาวนาน อย่างเช่น สาม ปีขึ้นไป มีเงื่อนไขในการสามารถปรับขึ้นราคาค่าเช่าได้ ข้อ สาม ภาระหนี้สิน ดูอัตราส่วนการกู้ยืมต่อมูลค่าทรัพย์สิน หรือว่า debt to asset ratio ควรอยู่ในระดับที่บริหารจัดการได้ ไม่ควรที่จะเกิน สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะลดความเสี่ยงทางด้านต้นทุนการเงิน แล้วก็ต้นทุนดอกเบี้ย ข้อ สี่ ประเภทสิทธิ์นะคะ มันจะมี freehold กับ leasehold ซึ่งถ้าเป็น freehold ก็คือเป็นสิทธิ์ขาด อันนี้ก็จะมีความมั่นใจในระยะยาวได้ดีกว่า leasehold สิทธิ์ในการเช่าเฉยๆ แต่ว่า freehold เนี่ยก็คือราคามักจะสูงกว่า ถ้าเกิดว่าเราเลือก leasehold อะค่ะ เราควรจะต้องดูด้วยว่าเหลืออายุสัญญาเช่า อีกยาวนานแค่ไหน นี่ก็จะมายกตัวอย่าง REIT นะคะ ที่สำคัญก็จะมีทั้ง REIT ในประเทศแล้วก็ REIT ต่างประเทศนะคะ กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์อย่างแรกก็คือเป็น Megatrend นะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ หรือเป็น Cloud ซึ่งก็ต้องบอกว่าในไทยอะค่ะ มันมีเรียกว่า iNet REIT Trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่า ซึ่งจะลงทุนเป็น Megatrend ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ Cloud Computing Data Center ลงทุนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็น Megatrend นะคะ เพราะว่ามีความต้องการเช่าในพื้นที่เติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วก็มั่นคง มีสัญญาเช่าระยะยาว แล้วก็มีเงื่อนไขในการปรับค่าเช่าได้เรื่อยๆ ข้อ สอง ก็คือเป็นกองทุนรวมพวก Industrial หรือว่า Logistic REIT เป็นพวกคลังสินค้า หรือว่าโรงงาน เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะ ที่มีกระแสเงินสดที่มั่นคง แล้วก็มีการเติบโตไปกับ e-commerce ตัวอย่างก็คือจะเป็นพวก เอฟ ที REIT นะคะ หรือว่า Frasers Property Thailand Industrial Freehold and Leasehold แล้วก็มี Prospect REIT นะคะ หรือว่า Prospect Industrial Growth Freehold and Leasehold REIT ทั้งสองกลุ่มนี้สามารถซื้อในเซ็ตหรือว่าตลาดหลักทรัพย์ในประเทศไทยเลยค่ะ เพราะว่าจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ แค่คุณมีบัญชีหลักทรัพย์ มีบัญชีซื้อขายหุ้นนะคะ คุณก็สามารถซื้อขายได้เลย ต่อมาก็จะเป็นกองทุนอสังหาริมทรัพย์หรือว่า REIT ในต่างประเทศนะคะ อย่างเช่นในอเมริกาหรือว่าเป็น อี ที เอฟ วี เอ็น คิว ยู เอส อาร์ ที หรือว่า ไอ วาย อาร์ ช่วยในการเข้าถึงอสังหาริมทรัพย์ในที่ไทยไม่มี อย่างเช่น Data Center REIT หรือว่า Cell Tower REIT นะคะ เป็นพวกเสาโทรศัพท์ ซึ่งก็จะเป็นอสังหาริมทรัพย์ยุคใหม่ แต่ข้อเสียนะคะ ก็คือมันจะโดนผลกระทบจากจากสองอย่าง อย่างแรกก็คือต้นทุนทางการเงิน หรือว่า borrowing cost ในธุรกิจ REIT อะค่ะ จะต้องมีการใช้เงินลงทุนหรือว่ามีการกู้ยืมเงินที่สูงมาก เพื่อที่จะเอามาซื้อหรือว่าพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ถ้าเกิดว่าเฟดขึ้นดอกเบี้ย ดอกเบี้ยขาขึ้นนะคะ ก็คือจะทำให้ต้นทุนของ REIT สูงขึ้นนะคะ ก็จะทำให้กำไรแล้วก็เงินปันผลได้ลดลง ข้อ สอง ก็คือทางเลือกในการลงทุนนะคะ ก็คือมันจะมี alternative investment เกิดว่าพันธบัตรรัฐบาลนะคะ มีดอกเบี้ยที่สูงขึ้น ให้นักลงทุนก็จะเปรียบเทียบผลตอบแทนของ REITs กับดอกเบี้ยพันธบัตรที่มั่นคงกว่า ถ้าเกิดว่าพันธบัตรเนี่ยมีผลตอบแทนที่สูงขึ้นใกล้เคียงกับผลตอบแทนของ REITs นะคะ นักลงทุนก็อาจจะขายแล้วก็โยกเงินออกจาก REITs ไปเข้าพันธบัตรรัฐบาลแทน แล้วก็ทำให้ REITs เนี่ยก็ราคาก็อาจจะปรับลดลงในช่วงนั้นได้ ก็คือถ้าคุณอยากที่จะเลือกซื้อ REITs นะคะ จะต้องเลือกในช่วงที่ดอกเบี้ยเป็นขาลง แล้วก็ ผลตอบแทนเงินปันผลจาก REITs ก็เทียบเราก็จะสูงขึ้นกว่า น่าสนใจมากกว่าตลาดเงิน ต่อมาก็จะเป็นความเสี่ยงจากอัตราการแลกเปลี่ยน คือเวลาที่คุณแลกเงินนะคะ จากบาทไปเป็นดอลลาร์ ถ้าช่วงไหนที่เงินบาทแข็งค่าขึ้น ดอลลาร์ลดลง ดอลลาร์มูลค่าลดลง เวลาแลกเงินกลับมาค่ะ ก็จะทำให้กำไรลดลงหรือว่าอาจจะขาดทุนได้ ถ้าคุณจะลงทุน REITs ในต่างประเทศให้ได้เปรียบอะค่ะ ต้องเป็นช่วงที่เงินบาทอ่อนค่าลง ว่าเวลาที่คุณแลกกลับมาเป็นดอลลาร์ค่ะ คุณก็จะทำให้มีกำไรมากขึ้น คุณอาจจะเริ่มลงทุนโดยการ ดี ซี เอ นะคะ ก็คือลงทุนเงินละประมาณเดือนละประมาณ ห้าพัน ถึง หมื่นนึง หรือว่าเริ่มต้นลงทุนเดือนละพัน สองพัน ห้าพัน แล้วแต่ความสะดวกได้เลยค่ะ บางกองให้ปันผลเป็นรายเดือนหรือว่าเป็นรายไตรมาส แนะนำ REITs ไทยที่ค่อนข้างจะมั่นคงนะคะ ก็จะมี วา อาร์ ที หรือว่า เอฟ ที REITs H REITs หรือว่า ซี พี เอ็น REITs ข้อควรระวังก็คือราคาอาจจะผันผวนได้บ้าง แต่ว่ารายได้ต้องชัดเจน อย่าลงไปในกองทุนไหนกองทุนเดียว ควรจะจะกระจายประมาณ สามถึงสี่ ตัว ก็สรุปเนื้อหาในบทนี้นะคะสำหรับ Passive Income หรือว่ารวยก่อนแก่นะคะ ในวัยอายุประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ บวก แล้วก็ลดความเชื่อกับดักผิดๆนะคะ อย่างแรกก็คือเราไม่ต้องซื้อคอนโด ใช้เงินเริ่มต้นที่ต่ำนะคะ เน้นซื้อ REIT เพื่อความปลอดภัยแล้วก็สร้างรายได้เรื่อยๆ ไม่ต้องลงแรงกาย ลดความเสี่ยงจากการถูกหลอก แล้วก็เหมาะกับคนไทยที่ทำได้จริงนะคะ ก็คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะคะ แต่ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็การวางแผนที่ดี early is key นะคะ
Early steps on a quiet road.
ฝากติดตามด้วยนะคะ
Seeds you plant in life's wide load. A map on.